ตอนที่ 27 ตอนจบ เสียงระลอกคลื่นกระทบหาดทรายขาวเนื้อละเอียดปานไข่มุก ผืนทรายทอดยาวสุดลูกหูลูกตา น้ำทะเลสีฟ้าใสแจ๋วจนเห็นหมู่ปลาตัวน้อยแหวกว่ายอย่างหรรษา เกริดามองภาพทิวทัศน์เบื้องหน้าผ่านหน้าต่างบังกะโลอิ่มเอมใจ เกริดาเลือกมาฮันนีมูนกับรูบิโอที่หมู่เกาะมันดีฟส์ หลังจากคนทั้งคู่ตัดสินใจแต่งงานกันเมื่ออาทิตย์ก่อน ตั้งแต่หล่อนแต่งงานกับรูบิโอชายหนุ่มแทบจะไม่ห่างกายหล่อนเลย เขาแทบจะอยู่กับหล่อนทุกที่ทุกเวลาแม้กระทั่งเวลาทำงาน หากงานไหนที่สามารถกลับมาทำที่บ้านได้ชายหนุ่มจะหอบงานต่างๆกลับมาทำที่บ้านแทบทุกครั้ง ดวงตาหวานหันมองรูบิโอที่นอนหลับตาพริ้มไม่รู้สึกตัว ผมของเขายุ่งเหยิงส่งผลให้ใบหน้าหล่อดูเซ็กซี่ไปอีกแบบ เกริดานั่งลงข้างเตียงรูปใบหน้าเขาอย่างแสนรัก มือน้อยเกี่ยข้างแก้มเบาๆแต่มันก็ทำให้รูบิโอรู้สึกตัว เกตจ๋า รูบิโอเรียกชื่อหล่อนเบาๆแล้วจับมือเล็กที่เกี่ยข้างแก้มเอาไว้ในอุ้งมือใหญ่ เช้าแล้วค่ะไหนบอกว่าจะตื่นมาดูพระอาทิตย์ไงคะ อีกครึ่งชั่วโมงก็6 โมงเช้าแล้วนะ เราออกไปนั่งริมหาดดูพระอาทิตย์ขึ้นกันดีกว่า อีกตั้งครึ่งชั่วโมง ดวงตาสีสนิมค่อยๆเปิดตามองดวงหน้าหวานใส ที่ตอนนี้อยู่ในชุดนอนเช่นเดียวกัน ก่อนส่งยิ้มหวานให้ผู้เป็นภรรยาพร้อมดึงแขนบางของหญิงสาวลงมานอนข้างกัน เก๋จ๋าขอนอนกอดอีกแป๊บนึงนะผมยังนอนกอดคุณไม่หนำใจเลย เขาอ้อนพลางซุกใบหน้าคมบริเวณซอกคอของหล่อน วงแขนใหญ่รั้งร่างหล่อนให้เข้ามาใกล้มากขึ้น เอาแต่ใจจังหล่อนบ่นอุบอิบยื่นมือบีบจมูกลงเบาๆเมื่อวงแขนชายหนุ่มกอดร่างบางแน่นขึ้น ผมรักเกตนี่อยากกอดเกตแบบนี้ทั้งวันทั้งคืนเลย เขากระซิบข้างหูพรำคำหวานที่ออกมาจากหัวใจ เกตรู้ไหมผมประสบอุบัติเหตุเพราะอะไร รูบิโอกุมมือบางเข้ามาไว้ในอุ้งมือใหญ่ขณะที่ริมฝีปากของเขายังไต่แตะซอกคอเรื่อยไปถึงใบหูของหล่อนอย่างรันจวน เกริดามองหน้า ผู้เป็นสามีตาแป๋วรอฟังเขาเล่าต่อ เพราะอะไรเหรอคะรูบิโอทำไมวันนั้นคุณถึงเกิดอุบัติเหตุ เล่ามาสิคะ หล่อนถามขึ้นเพราะอยากรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น ในวันที่เขาประสบอุบัติเหตุ ริมฝีปากเรียวกดหนักๆที่คางแก้มขาวผ่อง ก่อนเอียงศีรษะชนกับเกริดาเพื่อเล่าเรื่องวันนั้นให้เกริดาฟัง วันนั้นผมไปหาไม้ก่อนจะไปตามหาคุณทำให้ผมรู้ความจริงทั้งหมด ว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้ขายตัวใช้หนี้แต่คุณถูกหลอกให้เซ็นสัญญาใช้หนี้แทน พอผมรู้ความจริงทั้งหมด ผมอยากไปขอโทษคุณอยากให้คุณยกโทษให้ ผมกล่าวหาคุณสารพัด วันนั้นผมจึงขับรถด้วยความเร็วสูงจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น เกสผมขอโทษนะที่เข้าใจคุณผิดมาตลอด รูบิโอสารภาพเสียงแผ่วกระชับวงแขนโอบกอดให้แน่นขึ้นอีก เกริดาเหลือบสายตามองเขานิด ก่อนจะจุมพิตลงบนแก้มสากอย่างแสนรัก เกตไม่โกรธคุณหรอกค่ะเรื่องมันผ่านไปแล้วอย่าไปนึกถึงมันเลยค่ะ ยิ้มหวานจากปากเรียวอิ่มถูกส่งให้ผู้เป็นสามี หล่อนให้อภัยผู้ชายที่หล่อนรักได้เสมอ ผมรักคุณจังเสือน้อยของผม รูบิโอพร่ำบอกรักข้างหูอย่างนุ่มนวลอ่อนหวาน ตั้งแต่เกริดาตัดสินใจไม่กลับประเทศไทย รูบิโอมักจะบอกรักหล่อนทุกครั้งที่มีโอกาส เรียกได้ว่าคำว่ารักของเขาเป็นคำติดปากไปเลยทีเดียวและเขาก็ชอบที่ได้บอกรักเกริดาเพราะทุกคำพูดคือเสียงที่ออกมาจากหัวใจ รูบิโอไม่พูดเปล่าจูบซับซอกคอขาวผ่องของหล่อนรายเรื่อยไปตามลำคอระหง ลิ้นแก่งชอนชัยหยอกล้อกับติ่งหูเล็กพร้อมกัดเบาๆ จนขนอ่อนทั่วร่างหญิงสาวตั้นชัน รูบิโอขาจะเช้าแล้วนะคะ หล่อนท้วงมือยันแผ่นอกกำยำของเขาแต่ร่างกายของหล่อนกลับร้อนเผาร่างกายอ่อนระทวยเมื่อถูกลีลาการเร้าโรมของผู้เป็นสามี รูบิโอประกบริมฝีปากเร่าร้อนใช้ลิ้นลากไล้ริมฝีปากร่างอิ่มสวยของเกริดาอย่างรันจวน จนเกริดาเผลอตัวอ้าปากรับลิ้นอุ่นเข้าไปในช่องปากของหล่อนอย่างร้ายแรงต่อต้าน ลิ้นของเขากวัดเข้าหาลิ้นเล็กอย่างช่ำชอง มือใหญ่ลูบไล้เนื้อกายสาวไปทั่วร่างและสอดมือเข้าใต้ชุดนอนแบบกระโปรงเนื้อบาง ดึงชุดนอนสีหวานออกให้พ้นหูพ้นตา ก่อนเอื้อมมือปลดตะขอบาตัวน้อยอย่างว่องไว จนเกริดาไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว ร่างบางของเกริดาบิดเร้าอยู่ภายใต้ร่างใหญ่ของรูบิโอ ยามเมื่อริมฝีปากร้อนเข้าครอบครองยอดเม็ดบัวสีสวยก่อนส่วนลิ้นดูดดึงจนหล่อนต้องสูดปากร้องครางศีรษะแหงนหงายไปข้างหลังหน้าอกแอนรับสัมผัส ด้วยความเสียวซ่านไปทั่วร่าง รูบิโอเลื่อนฝ่ามือแกร่งสัมผัสจุดที่อ่อนไหวที่สุดในร่างกาย ในขณะที่กลีบดอกไม้งามเริ่มเบ่งบานและเปียกชื้น มือเล็กยันแผงอกเขาในทีแรกเลื่อนมาโอบล้อมลำคอรอรับสัมผัสของเขาอย่างเต็มใจ รูบิโอแยกขาเรียวออกเพื่อเปิดทางรับความใหญ่โตของเขา ริมฝีปากเรียวก้มลงจุมพิตเกริดาอย่างแสนรัก ยามเห็นใบหน้าของหล่อนเต็มไปด้วยอารมณ์เสน่หาท่วมท้น เขายิ่งฮึกเหิมแทรกร่างความเป็นชายเข้าไปในกลีบดอกไม้ที่ยังคับแน่นเร้าใจเสมอ ร่างใหญ่ค่อยๆขยับตัวในคราแรกก่อนจะเร่งจังหวะหนักหน่วงร้อนแรงจนเกริดาสูดปากร้องครวญครางสอดประสานกับเสียง ครวญสะท้านของชายหนุ่มยามเมื่อเคลื่อนกายถาโถม กล้ามเนื้อภายในกลีบดอกไม้รัดความใหญ่โตแน่นทำให้ชายหนุ่มแทบคลั่ง เกริดาพร่ำเรียกร้องชื่อรูบิโอไม่หยุดปากเมื่อเพลิงเสน่หาพัดร่างหล่อนขึ้นปลิวกลางอากาศเหน็บหนาว แต่เร่าร้อนจนหล่อนปานขาดใจ เพียงไม่กี่วินาทีปากบางต้องกรีดร้องกระเส่าเมื่อได้ปีนไปถึงเส้นขอบฟ้า จนร่างหล่อนแทบแตกเป็นเสี่ยงเมื่อได้พบกับความหฤหรรษ์เร้าใจ ชายหนุ่มเร่งจังหวะตามไปติดๆเสียงหอบลมหายใจกระชั้นเมื่อใกล้ถึงจุดสุดสมสมองของเขาว่างเปล่าดวงตาพร่ามัวปิ่มขาดใจ ก่อนแทรกผ่านร่างของหล่อนหนักหน่วงครั้งสุดท้าย ร่างกายเขาเกร็งกระตุกสั่นระรัวตามหล่อนไปยังเส้นขอบฟ้าคว้าดวงดาวไว้ด้วยกัน ร่างของรูบิโอล้มทาบทับร่างเล็กของเกริดาอย่างหมดแรง เสียงลมหายใจหอบสอดประสานกับหัวใจที่เต้นรัว ก่อนนอนนิ่งอยู่ชั่วครู่เพื่อปรับลมหายใจให้อยู่ในระดับปกติ รูบิโอก้มจุมพิตริมฝีปากอิ่มแผ่วเบา ดวงตาหวานสบกับดวงตาสีสนิมด้วยความอิ่มเอมใจ มือซ้ายของเขา ลูบไล้เรือนผมสยายของหล่อน ยกขึ้นมาสูดดม รู้ไหมเกสคุณหอมไปหมดทั้งตัวเลย เสียงนุ่มกระซิบแผ่วเจือไปด้วยรอยยิ้ม คุณปากหวานกับผู้หญิงทุกคนหรือเปล่าคะ เกริดาเย้าอย่างอารมณ์ดี ไม่เลยที่รักผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใคร รู้ไหมว่ากลิ่นกายของเกสฝังอยู่ในทุกสัมผัสของผม ไม่ว่าผมจะทำอะไรอยู่ที่ไหน ผมคิดถึงอยากสูดกลิ่นกายของเกสตลอดเวลา เพราะเกสทั้งหอมทั้งหวานไปทั้งตัว เกเรดายิ้มอายใบหน้าหวานระบายไปด้วยรอยยิ้ม เกจ๋าเกรู้ไหมว่าเกทำให้ผมหลงรักตั้งแต่แรกเห็น ทำให้ผมพร่ำเพ้อเหมือนคนเป็นบ้า และคงทนไม่ได้หากต้องขาดเกสไป รูบิโอขาเดี๋ยวน้ำทะเลจะหวานเอานะคะถ้าคุณยังปากหวานแบบนี้อีก มือเล็กแตะปากชายหนุ่มเบาๆหล่อนหัวเราะคิก ผมพูดจริงนี่เกสลองมองแววตาผมสิแววตาผม มีไว้เพื่อมองคุณคนเดียวเท่านั้นหัวใจผมเต้นอยู่เพื่อคุณ รูบิโอกุมมือเล็กมาวางทาบไว้ที่หัวใจของเขาขณะแววตาสีสนิมยังคงจ้องมองแววตาหวาน ขอบคุณค่ะรูบิโอขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เกสคุณคือลมหายใจของเกสเช่นเดียวกันค่ะ เกริดาพูดอย่างตื้นตันออกมาจากหัวใจ วงแขนของคนทั้งคู่ตะคองกอดกันด้วยความรักล้นใจ รูบิโอไม่รู้จะขอบคุณสิ่งไหนบนโลกใบนี้ที่ประทานของขวัญล้ำค่าที่สุดในชีวิตให้เขา เกริดาผู้หญิงที่ทำให้ชีวิตของเขามีความหมายมากขึ้น และเขาคงไม่ต้องการอะไรอีกแล้วเพียงแค่ขอให้มีหล่อนอยู่เคียงข้าง และอยู่เพื่อให้เขาได้รัก แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว อีกฟากฟ้าหนึ่ง อัลสเบโตนั่งมองกรอบรูปแต่งงานของรูบิโอและเกเรดาที่อยู่ในกรอบบานใหญ่ติดข้าง กำแพงห้องทำงานของรูบิโอ ระหว่างเข้ามาเอาเอกสารในห้องทำงานของผู้เป็นเพื่อน ชายหนุ่มเผยยิ้มไม่เห็นคนทั้งคู่อยู่ในชุดแต่งงานสีขาว ถ่ายรูปยืนเคียงข้างกันอย่างสง่างาม อัสเบโตฉีกยิ้มให้กับคนในรูปทั้งสอง ที่ตอนนี้กำลังดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์อยู่ที่หมู่เกาะมันดีฟ ส่วนตัวอัสเบโต ยังคงนั่งทำงานที่เขารักอยู่ในสโมสรฟุตบอลเฉกเช่นเดิม อัสเบโตหวังเพียงว่าวันหนึ่งเทพธิดาวีนัสคงประทานพรแห่งความรักมาให้เขาบ้าง ให้เขามีโอกาสได้เจอผู้หญิงที่พร้อมเคียงข้างกันไปตลอดชีวิตเฉกเช่นเดียวกันกับรูบิโอ วันหนึ่งเขาคงเจอผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงที่เกิดมาเพื่อเป็นหัวใจทั้งดวงของเขาและเขาก็พร้อมรอเจอผู้หญิงคนนั้นชั่วชีวิต จบบริบูรณ์ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะอย่าลืม Subscribe ไว้นะเพราะเดี๋ยวจะมาลงเรื่องใหม่ให้ฟังกันต่อค่ะขอบคุณค่ะ